If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมไอตีปาจอยนะวันนี้ก็อยู่กับ เอ ดี เอ็ม Game นะท่านผู้ชม เรามาดูกันดีกว่านะครับผมกลุ่มแกนแจ็คพอตเขาแจ้งเกมอีกอย่างกันบ้างนะ ก็นี่เลยรอบตีห้าถึงเช้าถึงเจ็ดโมงนะครับผมน้องสาวถ้ำกับชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ โอ้โหทั้งสองสาวนี้เลือกยากเลือกเย็นมากเลยนะครับผมสวยงามพระรามแปดทั้งคู่เลย อ่ะมา นอกเรื่องเกินมาแล้วผมมาน้องสาวถ้ำของพี่อยู่ไหนวะ โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เหมือนอีกเช่นเคยไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ลิงก์อยู่ที่เป็นแรกใต้คลิปเลย อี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 เฉย <laughs> ย้อนแย้งเหลือเกินเพิ่งบอกเพิ่งบอกเองนะ ไม่สนับสนุนนะครับผมมา bet ร้อยนะจัดไปเช็คลงเช็คไลน์กันก่อน โบ๊ะเข้าไปทำไมเสียงมันดังเดี๋ยววะ ลดเสียงแป๊บนึงนะครับผม โอเคมา เอา กูลดเสียงอยู่หันมาอีกทีน้องเขายกนิ้วโป้งใส่ซะแล้วว่ะเพื่อน มายังไงวะเนี่ยถามจริง โอเคโอเคมาครับผมโอ้โหอะไรจงไหลจัดกันเลยน้องสาวถ้ำของพี่ เจาะเข้าไปครับเขียวบวกสิบเขียวบวกสิบแล้วยังไงต่อครับโอ้ยเอาเรื่องว่ะฟรีแรกก็ระเบิดเถิดเทิงกันแล้ว ยังไงโอเคติดเคอยู่ติดเคอยู่แล้วยังไงต่อ ไหลเรียงและเรียงรายมาเลยมาเลยน้องพี่พร้อมจะรับ น้องสาวถ้ำสุดเซ็กซี่ของพี่ เก้าร้อยซีซีตอนนี้ว่ายังไงบ้างโจ๊ะ เอออย่างนั้นแหละลูกเลขสิบมาแล้วโอ้โหลูกเคน่าจะมานะเต็มจอแบบนี้น่าจะหลายอยู่ เสียดงเสียดาย โพลโอ้โหไม่มาว่ะไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าเพื่อนยาก โอเคเจ็ดสิบก็มานะตอนนี้โอเคไม่เป็นไรเริ่มต้นที่ดีนะครับผมขึ้นฟรี ยังไงครับลูกเจ๊โอ้โหคิวมาเรียงเป็นแถวเลย มันมาตัดดวงคนเหลือเกินเมื่อกี้ พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยยังไงครับผมช่วยด้วยโอเคไม่มากดทีเผลอไปไม่มาเฉย ถ้าปล่อยให้หมุนน่าจะมานะไม่น่าไปแบบซนกดมันเลย อุ้ย โอเคสวยสวยไปเออเอามายี่สิบสองบาทเองวะตัวแพงนั่นน่ะ อ๋อเออ bet สองนี่ว่ากูลืม โอ้ยกูก็ดีใจเหลือหลายเหลือหลายเหลือเกินเมื่อกี้โอ้ยลูกเอมาเต็มจอไปเออนี่แหละโคตรจะแพงเลยของแท้อันนี้ของแท้ว่าแน่นอนเพื่อนเอ๋ยทรงเอทรงดี คนเดิมของพี่ ทรงเอนี่ของแท้จริงนะตัวเอนี่โคตรจะแพง เหมือนเสียงจะหายแล้วตอนนี้ แสบคอเหลือเกินมาสี่ร้อยสามสิบห้าท่านผู้ชม กัดซวบเข้าไปลูกกะซวบเข้าไปมาเพิ่ม bet กันดีกว่า เรามายอดไปสามสิบทีเพิ่มไปโอ้โหหัวแดงมาแรงนิดเหลือเกินไอแดง ไอแดงลูกพ่อ มาเหอะไอแดงไอชมพูไออะไรก็มาหมดรับได้หมดจังหวะนี้ bet สามสิบแล้วนะโอ้โหลดแป๊บหนึ่งไม่ไหวจะเม็ดแค่แต่ทีหนึ่งขนหน้าแข้งร่วงเกือบหมด เอ่อ เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวน้องสาว จะทวงคืนบัลลังก์แล้วหรือเพิ่งแตกเมื่อกี้เองนะ โชโอเคติด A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  มาลูก A มาเออ A วาอุ้ยทุย A มา A วาเฉยกูปาเข้าไปหนึ่งทีว่ายังไงหัวแดงแรงฤทธิ์ โอ้ my god โอ้ my god กันเลยทีเดียวเชียวเวเลโกเวเลโกแต่ท่านผู้ชมจ้ามาแล้วอ่ะ ห้าร้อยห้าร้อย เสี่ยวซ่านเสี่ยวซ่านกันไปดิเดี๋ยวเรามาอัด bet ยัดหน้ากันอีกหนึ่งทีนะครับ อุ้ย ขึ้นเฉยอีหยังป้านี้ จริงปูนี่ตาลายไหมนี่เออ มาครับผมน้องเขายกนิ้วพร้อมกับทรงเก้าร้อยซีซีโชว์ขาอ่อนเล็กน้อย <laughs> โรคจิตเหลือเกินเฮียนี้ก็นะมา ต่อกันเลยเออโอเควายมาคู่เลยนะครับผมมาเคียงข้างกันติดทองไปสว่างจ้าแสบตาเสนอเกินเมื่อกี้ โอ้ my god มาห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับผมขึ้น หนึ่งพันไปเรียบร้อยแล้ว แปดมาแปดหมุนแปดหมอนแปดหมอนมาลูก โอ้โหโอ้โหคูณสิบแล้ว ยังไงก็แตกอ่ะมาขอแบบหลายๆเลย โจะเจโจะเจ อืม เออ มา ไอ้เขียวไอ้เขียวโอ้โหไอ้แดงไอ้เขียวมาให้หมดมา โอ้ยอุ้ย ที่รู้ว่าแดงติดแน่นอนฟรีสปินไม่รู้นะแดงมาว่ายังไงแล้วตากูดีขอโทษทีเพื่อน เฮ้ยอุ้ย โอ้ โอ้ my god ของจริงครับของจริงเวลานี้ของจริงมึงดูฟรีในฟรีซะก่อน โอ้โหหมุนกันตาหลุนตาเลือกกันไปเลยโอ้โห เทพเจ้าแห่งการฟรีสปินและกูวันนี้ แต่ก็ต้องลุ้นอีกทีว่าจะเกลือหรือไม่ส่วนมากฟรีในฟรีเนี่ยไม่ค่อยไม่มันไม่ค่อยจะจ่ายกันเลยท่านผู้ชม คูณยี่สิบสี่แล้ววะแป๊บเดียวเอง ถ้า bet สามสิบนี่แน่บันเทิง อุ้ยโอ้ยเจไม่นะลูกไม่มาช่องที่สามเรา โอ้โหคือแบบเคลือบทองพร้อมแตกอะเมื่อกี้โจ๊ะเข้าไปเออฟ้ามาแทนแล้วกัน ฟ้าบอกพ่อไม่ต้องห่วงพ่อลูกมาแทนแล้วโป๊ะเข้าไปสามเก้าศูนย์ ยังไงครับยังไงครับ กูว่าแล้วเนี่ยฟรีในฟรีเป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลยท่านผู้ชม คือแม่งจะเกลือ อุ้ยไม่เกลือแล้วพูดผิดต่อครับพูดโอ้โหมาฟ้าเต็มหน้าไปเลยดิแต่กลางไปหนึ่งที ห้าหกศูนย์เลขนี้ที่คุ้นเคยและเคยคุ้น โจ๊ะเข้าไปลูกโจ๊ะเข้าไปลูกมาเถิดมาเถิดลูกให้อภัยเลยพอให้อภัยแล้ว เม็ดโอเคไม่เป็นไรให้อภัยได้ <laughs> สองสี่ห้าสี่เลขสวยห้องนี้ผีดุจัดประหลัดบอกมา สามพันแล้วจังหวะนี้เราขอ สิบเค พอน้องสาวถ้ำสุดเซ็กซี่ของพี่ยอดปิดสองร้อยได้ดีไหมโจ๊ะโจ๊ะ ไม่ติดไม่ติดโอเค ขนล่วงหลายเส้นนะเนี่ยตามจริงมา bet ร้อย สองร้อยไม่ไหวก็ไม่ติดเลย โอ้โห bet ร้อยก็ไม่ติดหรอเพื่อนโอ้ยกลับมากลับมาอีรอบเดิมแล้วกูจังหวะนี้วนลูปนรกวนลูปนรกโอเคครับผมเขียวมาแรงแซงทางโค้งลูกเจมาครับผมเรียงรายและลายล้อม ลูกเจบอกเลขสิบได้เลขหกเหลือเกินจังหวะนี้พระเจ้าช่วยกล้วยยังไม่สุก เอาวะเอาวะมาแล้วมาแล้วสองพันสี่ สองพันสี่มาแล้วเพื่อน ตอนนี้ก็ปาไปสามพันเท่าเดิมอีกแล้ววนๆไปวนลูปนรกนี้อีกนานไหมอีกนานไหมน้องสาวทำโอ้ my god โอ้ my god หัวจะพูดหัวจะพูดอืม อ่า วนลูปนรกเนี่ยแหละสองร้อยเลยละกันโอเคมาเฉยเจ็ดสี่ศูนย์ไหลไหมไหลไหม โอ้โหเขียวช่องสอง ถ้าเขียวแตกเมื่อกี้นะผม สิบเค ถึงอะผมว่า <coughs> โอ้โอเค ให้ภัยได้ขึ้นฟรี <coughs> เจ็บคอขออภัยด้วยนะครับผม ไป bet สองร้อยเลยไม่มีซื้อฟรีนะบอกก่อน bet สองร้อยนี้ว่าอย่างไรเล่า โชว์ไปหนึ่งทีฮัลโหล โอเคเงียบ หัวเกลือเหล่าเลยขึ้น bet สองร้อยพันนี้ เฮ้อ หยุ่มยิ้มจัด โอ้โหเจ็บคอมากขออนุญาตพูดเบาๆ เฮ้ยโอเคไอ้ม่วงเพื่อนไอ้ม่วงเพื่อนรักโอ้โหเจ๊โอ้ดีใจเกิน เกือบตะโกนแล้วกูเจ็บคอโจ๊ะเข้าไปเพื่อนโจ๊ะเข้าไปเพื่อนโจ๊ะเข้า โอ้แล้วมันเคี้ยวเหลือเกินโอเคสิบเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วลอยเรียบ ยังไงเฮ้ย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  อุ้ยกดที่เผลอไปเสือกมามาไหมออกมา โอ้ my god ออกเวทเป็นสามตอนแรกสี่เหรอวะเนี่ยโอเคขึ้นฟรีในฟรีรอบที่สองท่านผู้ชมเกินปุยมุ้ย โอ้ my god โอ้ my god จำได้คำนวณเลยอะไรวะ โหเกินเกินลูกเกิน เกินเออเกินติดมั้งเหอะติดติดมั้งเหอะหัวแดงหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วยังไงต่อ โอ้ my god เลยทีเดียวเชียวดอกนี้เท่าไหร่เพื่อนหมื่นสองแปดร้อยสี่สิบ เอาว่ะขอหมื่นให้สองขอสองให้สามไหมลูก ขอสามขอสาม ขอสามเคขอสามเอ้ยสามเคว่ะทุย สามสิบเคได้ไหมลูกแม่สาวถ้ำของพี่ ไหนๆน้องก็แบบอืม up size มาแล้วแล้วยังไงฮัลโหลโอ้โหไว้ very good very good ไปหนึ่งทีเคมา เคมาเคมาเท่าไหร่สามสิบเคแล้วว่าเพื่อนเลยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ขอสามให้สามจริงว่ะเอาจริงเอาเรื่องเอาเรื่องดุจัดต้องสาวถ้ำพี่ ปุ๊บ โชว์โชว์แล้วยังไงเพื่อนอย่าบอกขึ้นอีกนะกูฮาแตกนะเพื่อนเอ่ยฟรีในฟรีในฟรีในฟรีทีนึงนี่ เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย มีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะ คือตอนนี้คูณสามสิบสี่แล้วนะ คือถ้ามาอีกโอ้โหไม่มาถ้ามาอีกนี่คือคูณแบบหน้าห้าสิบ โอเคไม่เป็นไรให้อภัยได้นะผมได้ไปสามหมื่นแปดโอ้ my god ไหลจัดว่ะ โอ้โหก็ได้ไปสามเก้าแล้วผมตีไว้สี่สิบเคแล้วกันนะท่านผู้ชมนะเอ้ยอีกนิดเดียว เอาเป็นว่าช่วงเวลานี้โคตรจะไหลเลยใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับอย่าลืมนะลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปนะผม ก็เจ็บคอมากเลยเฮียขอไปพักก่อนนะท่านผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นใจให้เฮียกันด้วยนะผม ก็คลิปนี้ลาไปก่อนเลยแล้วกันนะผมเจอกันใหม่เกมหน้านะครับผมบ๊ายบาย